มาพูดถึงความพร้อมที่เชลซีจะเจอกับแมนซิตี้ในคืนวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งกันหน่อยแล้วกันนะครับผมย้ำนะคืนวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์นะครับผมอ่ะแน่นอนนะจะไม่มีกุนซืออย่างเอนโซมาเรสกาที่ถูกปลดไปแล้วนะครับผมและจะใช้บริการของคาร่าแม็กฟาเลนนะกุนซือนะครับผมชุด U21 ของเชลซีเนี่ยมาคุมทีมขัดตาทัพไปก่อนนะความพร้อมนะครับผมแน่นอนมาร์คคูเรย่าเนี่ยอาจจะกลับมาได้นะแม็กฟาเลนให้อัปเดตนะครับผมแต่ต้องดูข้อมูลกันอีกทีนึงนะว่าพร้อมที่จะลงในเกมวันพรุ่งนี้ไหมนะสถิตินี้น่าสนใจมากนะครับผม5เกมหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเชลซีไม่ชนะเลยนะครับผมเป็นแพ้ไป 3 เสมอไป 2 นะครับผมแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โหเชลซีไม่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมทุกรายการเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2021 ที่ชนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศตอนนั้นไม่ชนะมาอีกเลยนะฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยน่าจะต้องใส่สุดกับเชลซีเต็มที่แน่นอนเพราะหลังจากที่เสมอกับฝั่งซันเดอร์แลนด์ไปเนี่ยมันทำให้ช่องว่างระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีมากถึง 4 แต้มเขาพยายามจะต้องการที่จะขยับเข้าไปใกล้ๆอาร์เซนอลหรือไม่ให้มันทิ้งช่องว่างมากไปกว่านี้ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ด้วยเหมือนกันและแน่นอนนะครับผมเชลซีเนี่ยกุนซือก็ไม่มีแล้วก็บวกกับประสบการณ์นักเตะก็ยังน้อยเนี่ยโอ้น่าจะมีอะไรที่สู้ได้ด้วยยากมากๆเลยนะครับผมฝั่งของการคาดดอกสกอร์นะครับผมอ่ะออปตาโจนะครับผม simulate เกมมาทั้งหมด 10,000 เกมบอกว่าเชลซีมีโอกาสชนะ 20% เท่านั้นเองส่วนแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสชนะถึง 59% เลยนะตีไป 60% เลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ฮูสกอร์กับอีนิซันดาเนี่ยจับมือกันมาเลยนะบอกว่าเชลซีจะมาแพ้ที่อีทิฮัดสเตเดียมนะครับผม3-1ด้วยโอ้โห รอดยาก รอดยากอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าผลงานจะเป็นยังไงนะย้ำนะเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมจบประมาณตี 2:30นะเดี๋ยวถึงตอนนั้นเราค่อยไปดูฟอร์มกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ถ้าถามผมว่าหลับได้ไหมหลับได้หลับไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าน่าจะเป็นเกมที่ลุ้นได้ยากมากๆด้วยเหมือนกันนะเอาอะไรไปสู้ มีมาเลสกายังลุ้นเลยว่าจะชนะหรือเปล่าโอ้ภาษาอะไรกับคุณซื้อขัดตาทัพจะบ้า